กี่วันแล้วเราอยู่ด้วยกันมาคะพี่น้องคะ34 วันแล้วเหรอคะนั่งบวกกันทุกวันเลยเนาะรัฐบาลชาตินี้เขาก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่กันมาหลายวันนะครับก็ไขความจริงกันไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยจะเสียเลนทางด้านซ้ายไปไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพอตกเย็นพอคนมาเยอะๆมันก็ขยายกลับคืนไปเองใช่ไหมครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือดินแดนประเทศของเราชายแดนของเรา 4.6 ตารางเมตรของเราที่วันนี้เนี่ยยังรอความชัดเจนที่พวกเราก็ยังอยู่ที่นี่นะครับเพื่อที่จะขอให้รัฐบาลนั้นทำหน้าที่กันต่อไป
ค่ะ ขอเสียงส่งดังๆข้ามไปที่เขมรหน่อยได้ไหมคะให้กำลังใจพี่วีระและพี่ราตรีกันอีก เมื่อสักครู่พี่ๆศิลปินหยดน้ำก็ร่วมกันร้องเพลงเพื่อที่จะเป็นกำลังใจด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็อยากให้พี่เขาได้รับรู้กระแสความปรารถนาดีของพวกเราส่งข้ามไปอย่างที่นู่นเราก็หวังว่าในเวลาอันใกล้นี้เขาจะได้กลับมาเมืองไทยกลับมาบ้านเกิดของเขานะคะและขอเสียงดังๆข้ามไปยังครม.ชุดปัจจุบัน รัฐบาลชุดนี้ที่ต้องการพื้นที่2เลนเอาไปเถอะไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่น้องเอาไปเถอะรัฐบาล2เลนจะว่าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องที่เขาไม่ได้มีโอกาสมาร่วมกับเวทีมัฆวานแห่งนี้เขาได้ผ่านมาใกล้ๆเรามันก็ดีเหมือนกันนะคะเขาจะได้ยินได้ฟังและได้เห็นวันใดวันหนึ่งเอาเป็นว่าใกล้ๆก็แล้วกันนะคะเขาจะได้เข้ามาอยู่ใกล้ๆเราเผื่อได้มานั่งที่เวทีแห่งนี้ร่วมกันกับเราด้วย และที่ขาดไม่ได้เมื่อสักครู่น้องปุ้ยคนสวยพูดถึงตำรวจเยอะเหมือนกันแล้วรู้จริงด้วยนะไปรู้จริงมาด้วยนะว่า เบี้ยเลี้ยงของเขาเนี่ยไม่พอรู้ด้วยว่าแหล่งไหนส่งข่าวมาให้กำลังใจหน่อยแล้วก็ขอให้เบี้ยเลี้ยงมาเต็มไม้เต็มมือตามกำลังความเหนื่อยของพี่น้องตำรวจด้วยนะคะที่มาดูแลเราอย่างใกล้ชิดก็คือทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยแล้วอุ่นดีไหมคะพี่น้องคะอุ่นดีเนาะ
อบอุ่นดีนะครับเพราะเราทุกคนก็ต่างมาทำหน้าที่ที่สำคัญของพวกเรานั่นเองวันนี้ใกล้ๆกับที่พวกเรามานั่งกันอยู่ตรงนี้อย่างที่คุณรัติกรบอกนี่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางขวามือนี่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็กำลังเคร่งเครียดกันทีเดียว
ค่ะ
เรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเขาเตรียมข้อมูลกันเต็มที่
อืม
ในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ถอดถอนรัฐมนตรีนะครับที่เมื่อวานนั้นฝ่ายค้านไปยื่นถอดถอนเรียบร้อยแล้ว9คนแล้วก็วันนี้จะไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดนั้น10คนนะครับที่จะอภิปราย
ค่ะ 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 ค่ะและเดี๋ยวบอกว่ามีใครบ้างเอาขอเสียงต้อนรับพันธมิตรตราดหน่อยค่ะ มาร่วมสมทบกันกับพี่น้องชาวมัคควานตอนนี้นะคะที่ไหนที่จะมากันอีกก็รีบส่งข่าวมาบอกกันนะคะร่วมกันทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินแล้วก็มาทำอะไรคะพี่น้องตราด มาทำบุญด้วยนะคะยังมีเสียงจากพี่น้องหลายๆที่นะคะที่จะมาร่วมสมทบกัน เข้าร่วมเรียนรู้ให้ปัญญากันไปกับที่เวทีมัคควานแห่งนี้นะคะ พันธมิตรตราดค่ะก็ถ้าหากว่าจะมีที่อื่นมาอีกก็ส่งข่าวมาบอกกันได้ว่านัดรวมพลกันที่ไหนเจอกันที่ไหนบ้าง
ครับ
ค่ะ
พันธมิตรหน้าจอนี้ก็ยังปักหลักอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็มาอยู่เป็นเพื่อนเรากันแต่ช่วงเช้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ สำหรับคนที่ ได้รับความไม่ไว้วางใจจากพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดกี่คนนะคะคุณบาน
ไม่ไว้วางใจเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดนั้น10คน
ค่ะ
รวมนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแต่ว่าที่มีการยื่นถอดถอนก็คือ9คน10คนที่เพิ่มขึ้นมานี้ก็คือคุณกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่ได้ถอดถอนนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้เขาจะไปยื่นตอนประมาณ 11 นาฬิกาพี่น้องคิดว่าพรรคฝ่ายค้านเขาจะเสนอใครเป็นนายกคะ เอาระดับเจ๊หรือระดับเฮียดีคะ อ๋อเจ๊มิ่งเหรอคะมิ่งไหนคะเนี่ย มิ่งฝันหวานอย่างเงี้ยเหรอที่อยากจะเป็นเนี่ยเหรอคะ อ๋อก็น่าสนใจนะถ้าหากว่าคนที่อยู่แดนไกลเขาเสนอชื่อมิ่งขวัญมาเนี่ยนะคะจะฝันค้างไปหรือเปล่าฝันอยากจะเป็นนายกจริงหรือไม่และจะได้เป็นหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราได้ร่วมวิเคราะห์กันด้วยนะคะ
ครับ
และในขณะเดียวกันวันนี้ต้องดูกันด้วยว่าวันนี้ก็จะมีการไต่สวนกรณีที่พันธมิตรนะคะไปยื่นเพื่อให้มีการพิจารณานะคะให้ศาลพิจารณาว่า กรณีของการออกพรบความมั่นคงเนี่ยนะคะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ต้องได้ตามกันด้วยค่ะ
ครับในวันนี้ก็จะเป็นการให้ปากคำทางฝ่ายของนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวานนี้ทางฝ่ายของเราอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คุณประพันธ์คุณมีก็ไปให้ปากคำเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของน้ำมันปาล์มก็ยังต้องตามกันต่อเมื่อวานก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่มีสองคณะใหญ่ๆเหมือนกันนะครับที่ไปสำรวจตลาดน้ำมันปาล์มหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังประชุมครม.ช่วงเช้าประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติในช่วงบ่ายสุเทพ
ค่ะ
เทือกสุบรรณออกมาบอกว่ามั่นใจว่าต่อไปนี้ไม่ต้องไปแย่งไม่ต้องไปต่อแถวเพื่อที่จะซื้อน้ำมันปาล์มกันแล้วเพราะว่าจะมีน้ำมันปาล์มให้ซื้อปรากฏว่าจนถึงวันนี้ยังมีปัญหานะครับยังมีปัญหาเรื่องน้ำมันปาล์มบางแห่งก็ยังไม่มีจำหน่ายบางห้างก็ยังมีการจำกัดการซื้อเพียงแค่ครอบครัวละ1ขวดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานสองคณะที่ไปสำรวจตลาดคณะหนึ่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คณะนี้ไม่ต้องให้ความสำคัญมากเพราะว่าไปที่ไหนไปเมื่อไหร่มีน้ำมันปาล์มเต็มชั้นทุกที่นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ ของนายกรัฐมนตรีที่ไปที่แถวถนนนวมินทร์อันนี้เป็นการไปแบบที่ไม่มีกำหนดการก็เลยไปพบสภาพความเป็นจริงว่าเอ๊ะมันมีน้ำมันปาล์มที่ขาดตลาดอยู่จริงมีความเดือดร้อนของชาวบ้านอยู่จริงนี่แหละครับถ้าลงพื้นที่จริงๆไปดูข้อมูลข้อเท็จจริงก็จะรู้ว่าปัญหามันยังคงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ลองนายกมีกำหนดการไปสิคะคุณบาน ถ้ามีกำหนดไปแน่นอน
รับรองว่าน้ำมันปาล์มเต็มชั้นเหมือนกัน
ค่ะแล้วมีน้ำมันปาล์มเต็มชั้นแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนไปด้วยค่ะมีคนสีบางสีไปไล่นายกด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เห็นว่าทาง DSI เขาไปตรวจศูนย์กระจายสินค้าของห้างค้าปลีกปรากฏว่าน้ำมันปาล์มหายไปเป็นแสนลิตรเลยนะคะอันนี้ก็น่ากลัวทีเดียวอันนี้อาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะจำนวนที่ว่าหายไปเป็นแสนลิตรนะคะน่าจะมีตรงอื่นอีกเดี๋ยวเราก็เวทีแห่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงว่าเดี๋ยวรอดูว่าฝ่ายค้านเขาจะทำหน้าที่ได้ดีสักแค่ไหนเอาแค่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวเราคุยกันในเวทีแห่งนี้นะคะผู้ร่วมรายการของเราวันนี้ เหงานิดหน่อย มาก่อนเพื่อนเลยต้องอยู่คนเดียวแต่แอบมาร้องเพลงก่อนหน้านี้แล้วค่ะขอต้อนรับอดีตรองประธานวุฒิสภานะคะพี่พิเชษฐ์พัฒนาโชติค่ะ
ครับวันนี้เรามีอดีตรองประธานวุฒิสภามาอยู่กับเราแล้วเนี่ยตอนแรกว่าจะเปิดเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจล่วงหน้าปรากฏว่าสมาชิกยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวนี้ให้ประธานพูดอะไรก่อนละกันครับ
ค่ะ
พี่น้องครับเมื่อวาน ก็ติดตามข่าวสารนะ เรื่องเกี่ยวกับขอพื้นที่คืน เขาไม่ได้เรียกว่ากระชับพื้นที่ ขอสองเลนคืน ก็ ภารกิจเมื่อวานเนี่ยพวกผมไปกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับไปประชุมสาขาพรรค ปรากฏว่าพี่น้องหลายคนนะโทรศัพท์บอกว่า โอ้โหต้องรีบเข้ากรุงเทพนะรีบเข้ากรุงเทพขอเถอะรีบเข้ากรุงเทพพวกเราก็จริงๆหลายคนก็ไม่อยากไปนะอยากจะอยู่เป็นเพื่อนกับพี่น้องแต่ว่าก็จำเป็นนะ ก็ทำให้ เห็นความรู้สึกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเมื่อวานนี้นะฮะคนน่าจะหลายร้อยคนที่จังหวัดชลบุรี นะครับต้องเดินทางมาที่นี่ด้วยความรู้สึกผูกพันกับพี่น้องนะเพียงแต่ได้รับข่าวเท่านั้นเองว่าเขานะครับ ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมายึดพื้นที่คืน แต่ว่าไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยนะว่ามายึดพื้นที่คืนแล้วเนี่ยนะครับทำให้พวกเราให้พี่น้องเนี่ยได้รับความเดือดร้อนได้ความเสียหายหรือกระทบกระเทือนอะไรบ้างหรือเปล่าหลายคนก็รีบมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการเอาพื้นที่สองเลนคืนเนี่ยมีความหมายอะไรมากไหมกับการจราจร พี่น้องครับไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าสองเลนนี้คืนไปการจราจรก็ติดขัดเหมือนเดิม ต่อให้ไม่มีพี่น้องพันธมิตรชุมนุมที่นี่การจราจรก็ยังติดขัดเหมือนเดิมในกรุงเทพมหานคร เพียงแต่รัฐบาลอยากจะประกาศศักดาสักหน่อย ว่า เขาได้ใช้ความพยายามนะครับบอกกับคนอื่นๆคนกรุงเทพที่มีความรู้สึกว่าเดือดร้อนแล้วไม่ได้ติดตามสถานการณ์ ไม่ได้ติดตามข้อเท็จจริงว่าพี่น้องพันธมิตรชุมนุมเรื่องอะไรนะครับและหลายคนอาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคือรู้สึกเดือดร้อนรู้สึกรำคาญ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นประเด็นทางการเมืองที่รัฐบาลจากจะเอาใจคนเหล่านั้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเขาได้จัดการกับพันธมิตรและได้รับชัยชนะแล้วนั่นคือสิ่งที่เขาทำ
พี่พิเชษคะขอเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งเมื่อวานรองนายกด้านความมั่นคงคุณสุเทพบอกอย่างนี้บอกว่าขอชื่นชมตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จเพราะพยายามที่จะเปิดเส้นทางจราจรหลายวันเพราะผู้ชุมนุมสร้างปัญหาให้ประชาชนที่ใช้ถนนราชดำเนินเดือดร้อนนี่นะคะ
ก็ไม่มีปัญหาคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำตามหน้าที่ของเขานะครับผมคิดว่าหลายคนลองพี่น้องลองไปคุยดูนะครับหลายคนมาเล่าให้ผมฟังผมไม่มีโอกาสได้คุยนะครับตั้งแต่ ข้าราชการน้องๆตำรวจที่มายืนตั้งแต่วันแรกนะครับเขาได้ฟังพวกเราผมว่าหลายคนก็มีความรู้ความเข้าใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้น หลายคนอาจจะมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองรู้กำพืชธาตุแท้ของผู้บริหารของรัฐบาลนะครับรู้สิ่งที่คนที่มีอำนาจและหลงอำนาจกระทำกับพี่น้องประชาชนอย่างไรมากขึ้นแต่เข้าใจได้ครับเพราะสิ่งเหล่านี้คุณจีไม่ใช่เพียงแต่ตำรวจไทยเท่านั้นนะครับตำรวจทั่วโลกทหารทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้ นะครับแม้กระทั่งกัดดาฟีเห็นไหมครับ แต่สุดท้าย เมื่ออำนาจเปลี่ยนสินะครับอำนาจเปลี่ยนผู้บริหารถูกโค่นล้มลงตำรวจเหล่านั้นก็มายืนอยู่ฝ่ายประชาชนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงแล้วครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเพียงแต่วันนี้รัฐบาลเนี่ยผมมองได้เลยครับว่า เขากำลังคิดว่าการได้สองเลนคืนคือชัยชนะแต่ผมคิดว่านั่นนะครับไม่แน่ครับอาจจะนำไปสู่การล้มละลายหรือการล้มลงไปของรัฐบาลเลยก็ได้ เพราะสิ่งอะไรก็ตามนะครับที่ไม่คิดว่าเกิดมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เรามองอย่างนี้พี่น้องครับถ้ามีนี้เป็นเครื่องมือสมมุติว่านะครับถนนนี้ก่อให้เกิดการสูญเสียแม้กระทั่งเลือดเนื้อยังไม่ต้องชีวิตหรอกของพี่น้องพันธมิตรถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ขอต้อนรับนักไม่ใช่นักปั่นหุ้นนะฮะ นักจับคนปั่นหุ้นนะฮะ
ครับก็ปรบมือต้อนรับนะครับคุณสุนันท์ศรีจันทรานะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ขออภัยครับวันนี้มาช้าหน่อยเป็นคุณชายสายเสมอฮะพยายามไม่สายเสมอแต่ไม่เป็นไรฮะสายก็ยังดีมาดีกว่าไม่มานะฮะ
นี่ไงคะคือไม่ว่าจะได้2เลนคืนหรือไม่รถก็ยังติดเหมือนเดิม
ครับ
นะคะ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพี่สุนันท์มาเดี๋ยวข้อมูลมาเพียบด้วยเหมือนกันนะครับที่จะอภิปรายเรื่องของผลงานของรัฐบาลมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะเชิญคุณพิเชษต่อค่ะ
ครับก็กำลังบอกกับพี่น้องว่า สงครามยังไม่สงบเขาบอกว่าอย่านับศพทหาร เช่นเดียวกัน การเอาพื้นที่คืนได้สองเลนไม่ได้แปลว่ารัฐบาลจะชนะตามที่รัฐบาลคิดและคาดหมาย เพราะการต่อสู้ของประชาชนเขาไม่ได้ยึดพื้นที่นี้ไว้เป็นส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ท่านมหาจำลองไม่ได้สร้างส้วมนี้นะครับไว้เป็นส้วมสาธารณะจนวันตายไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเมื่อพี่น้องมาชุมนุมอยู่ที่นี่คือการประกาศให้รัฐบาลรับรู้ว่าคนเหล่านี้ที่เป็นคนไทยมากกว่าหนึ่งคนที่นายกบอกว่ากำลังเรียกร้องกำลังต้องการอะไรกลับบ้านนี้เมืองนี้เท่านั้นเอง อ่ะคุณจีเอาเริ่มต้นทักทายพี่น้องแค่นี้ก่อน
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมีอีกยาวใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมีอีกยาวแล้วค่ะเดี๋ยวให้เวลามาทางนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเพิ่งมาถึงพักเหนื่อยแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะประยุทธ์ค่ะไม่ต้องพักเลยใช่ไหมคะอาจจะในงั้นเชิญเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องพักเลยฮะ เหนื่อยยังไงก็สู้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
จนเหงื่อหยดสุดท้ายเลือดหยดสุดท้าย รัฐบาลชุดนี้กำลังเผชิญวิบากกรรมในหลายๆด้าน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอายุขัยจะไปเท่าไหร่การเลือกตั้งจะมีหรือไม่จะมีแล้วผลลงเอยมาอย่างไร มันดูลำบาก แต่วิบากกรรมที่เราเห็นชัดนะฮะ นี่ใกล้เข้ามาแล้วเดือนมีนาคมนะฮะ แล้วก็เดือนหน้าจะครบรอบการเผาบ้านเผาเมือง แล้วเดือนถัดไปก็จะครบรอบปีที่หนึ่งปีที่สอง ของการเผาบ้านเผาเมืองของกลุ่มคนเสื้อแดงความจริงไม่อยากพูดถึงนะครับแต่สัญญาณมันมีแล้ว ยุทธการการไล่ล่าตามรังควานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งปรากฏการณ์นี้ หายไปหลายเดือนเชียว นับตั้งแต่เหตุการณ์ 19 พฤษภาคมปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ขบวนการกลุ่มคนเสื้อแดงกำลังไล่ล่าตามรังควานอภิสิทธิ์ไปทุกที่ ซึ่งจะส่งผลต่อการเลือกตั้ง ในการหาเสียงลงพื้นที่ในพื้นที่ ที่อีสานในภาคเหนือ ซึ่งเป็นถิ่นอิทธิพล ของนักโทษ ทักษิณ คงลำบากนะครับ แต่คำบงการ ของทักษิณเนี่ย ถูกส่งมาแล้ว ว่าจะต้องก่อความวุ่นวายในสังคมไทย ต่อเนื่อง แล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเมษา สงกรานต์เลือด และพฤษภาเผาบ้านเผาเมืองวันเผาบ้านเผาเมืองเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก คำให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย ของนักโทษทักษิณ ผู้ไร้แผ่นดินอยู่ คือการปรองดอง บอกประเทศนี้จะไม่สงบแน่ ถ้าไม่มีการปรองดอง การเลือกตั้งไม่ใช่ทางออก ก็งั้นพรรคเพื่อไทยอย่าส่งสสลงเลือกตั้งสิ สิ่งที่ทักษิณเรียกร้องคือ การอภัยโทษ ให้กับผู้ต้องหา ที่ก่อการจลาจลเผาบ้านเผาเมือง และตัวเองด้วย ทักษิณกำลังอาศัยสถานการณ์ โดมิโน ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาเหนือตุนิเซียอียิปต์ และลิเบีย จะอาศัยสถานการณ์นี้ พยายามให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ลืมไปว่า ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เอาทักษิณครับ เพราะว่าถ้าประชาชนส่วนใหญ่เอาทักษิณ การลบการเปิดสงคราม เผาบ้านเผาเมืองสองครั้งที่ผ่านมาทักษิณชนะไปแล้ว และเรารู้อยู่ว่า ถ้าทักษิณกลับมาเนี่ยกาลียุคเกิดขึ้นแน่ เลือดนองแผ่นดินแน่ การล้างแค้น คนที่ทำให้ทักษิณ ไม่มีแผ่นดินอยู่ จะเกิดขึ้นอย่างโหดเหี้ยม รวมทั้งพวกเราด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราไม่เอาทักษิณแล้ว เราจะเอารัฐบาลนายอภิสิทธิ์นะ สงครามที่ปะทุขึ้นมา มีสัญญาณเกิดขึ้นแล้วคือตามรังการลังควาน นายอภิสิทธิ์จากกลุ่มคนเสื้อแดงเพียงหยิบมือเดียวคนเดียว10 คน20 คนเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้น ของสัญญาณการก่อการจลาจลการเผาบ้านเผาเมืองการสร้างเงื่อนไขสงครามกลางเมืองขึ้นมาใหม่ ซึ่งวิบากกรรมของนายอภิสิทธิ์ก็คือว่า ตอนนี้ พวกเรา ซึ่งเคยเอาใจช่วยนายอภิสิทธิ์ ในสองครั้งที่ผ่านมา จากการ บุกของกลุ่มเสื้อแดงก่อจลาจล ในขณะนี้ถามว่าเราจะเอาใจช่วยนายอภิสิทธิ์อีกหรือไม่ ก็จงเผชิญหน้ากับวิบากกรรมกับกลุ่มคนเสื้อแดงตามลำพังแล้วครับ เราไม่เชียร์เราไม่แช่ง แต่เราจะยืนดู ไม่มีน้ำใจให้แล้วกับนายอภิสิทธิ์ เพราะเรารู้ว่า ถ้านายอภิสิทธิ์ บริหารบ้านเมืองต่อไป ยิ่งนานเท่าไหร่ ประเทศจะผุกร่อนเพราะการกัดกิน สังคมไทยจะเสื่อมทรามตกต่ำลงไปเรื่อยๆยิ่งนานเท่าไหร่ ประเทศนี้ จะใกล้พังคลืนลงมา เราไม่รู้นะฮะ ว่าการต่อสู้ของพวกเรา มันจะได้อะไรบ้าง จะได้รับชัยชนะอย่างไร แต่เรารู้ว่า ภายใต้วงจรอุบาททางการเมืองอย่างนี้ การเลือกตั้งไม่ใช่ทางออก เพราะรัฐบาลชุดใหม่ ไม่อยากพูดคำหยาบนะฮะ มันก็แพ้พี่ตุ๊กแกน้องตะเข้เข้ามาเหมือนเดิม วิบากกรรมที่กำลังทำลายรัฐบาลนายอภิสิทธิ์อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ เรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาค่าครองชีพซึ่งเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่า โดยเฉพาะวิกฤตการณ์ลิเบีย ซึ่งอาจจะ ลุกลามต่อไปยังตะวันออกกลางจะไม่จบแค่ลิเบีย มันจะมีปัญหาอย่างอื่นปะทุขึ้นมา แล้วที่ใกล้ตัวเข้ามาก็คือว่าคาบสมุทรเกาหลี เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะ เกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าเก่งกว่าไทยนะครับ ในเมื่อรู้ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจงใจเป็นศัตรู และพร้อมที่จะทำลายเกาหลีใต้ เขาก็ไม่ต้องรบเองฮะ ให้ประชาชน เกาหลีเหนือเนี่ยรบโดยการส่งลูกบอลลูน แล้วก็ใส่ใบปลิวไปใส่ลูกโป่งไปปล่อยให้ลอยเข้าไปในเกาหลีเหนือ เป็นใบปลิวปลุกระดมให้ลุกขึ้นมาประชาชนเกาหลีเหนือที่ถูกกดขี่เนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้ ปฏิวัติเหมือนอียิปต์เหมือนลิเบีย ซึ่งเกาหลีเหนือบอกว่าถ้ายังไม่เลิกการกระทำอย่างนี้ เขาจะยิงเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ก็บอกว่าจะยิงก็ยิงก็ยังส่งอยู่คือใช้ประชาชนในประเทศนั้นที่กดขี่เนี่ย ขึ้นมาลุกคือต่อสู้ล้มล้างระบบเผด็จการ ของเกาหลีเหนือ แต่เรานี่นะฮะ คู่ต่อสู้ศัตรูของเราเพื่อนบ้านของเรา ไม่ได้ใหญ่พอๆกับเราเลยเล็กกระจ้อยล่อยแต่เราไม่ทำอะไรเลยกับเขมร รัฐบาลชุดนี้เนี่ย มีหนทางที่จะแก้ปัญหาชายแดนเราหลายวิธี เช่นการแสดงแสนยานุภาพทางทหาร ตั้งแต่ครั้งแรกที่7คนไทยถูกจับเนี่ย ถ้ากล้าสักนิดหนึ่ง มีความเป็นนักเลงสักนิดหนึ่ง ประกาศให้คืนคนไทย7คนภายใน24ชั่วโมงป่านนี้วีรบุตร2คนที่ถูกจับเนี่ย คงไม่ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกหรอก ปัญหาเรื่องชายแดนที่เขายิงเราก่อน เปิดสงครามก่อน ถ้าเราใช้โอกาสนั้นแสดงแสนยานุภาพ ป่านนี้ไม่มีประเทศที่3เข้ามาแล้วล่ะครับ ยึดคืนมาให้หมดก่อน คุยกันก็คุยทีหลังยึดมาแล้วเขมรไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนี่เราก็ยึดมาไว้อะ หรือการพูดปลุกระดม ให้พี่น้องชาวเขมรเนี่ยได้เห็นความชั่วของ เจ้าฮุนเซน เช่นเดียวกับกัดดาฟี นะเช่นเดียวกับมูบารัก เพราะเจ้านี่ก็ไม่เหมือนกับผู้นำก็ไม่แตกต่างกับเจ้าผู้นำไทยนะ มาปกครองประเทศเพื่อกอบโกยตักตวงแล้ววางรากฐานอำนาจ แล้วแต่ว่าใครจะปิ้นป้อนโกหกสร้างภาพสร้างจุดขายมากกว่ากันเท่านั้นเอง แต่รัฐบาลทุกรัฐบาลผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีของเราทุกคน ไม่เคยใส่ใจในปัญหาประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ใส่ใจในพวกพ้องใส่ใจในเก้าอี้ ปัญหา การสูญเสียดินแดนซึ่งเกิดขึ้นแล้วในพฤตินัย อย่างเป็นรูปธรรม ก็ไม่ได้แก้ไข ไม่เคยคิดถึงยุทธวิธี ในการที่จะเอาพื้นที่คืนมาไม่คิดถึงยุทธวิธีในการทำลายศัตรูโดยใช้ประชาชนของ กัมพูชาที่ถูกนายฮุนเซนกดหัวอยู่เนี่ย ถ้าเราสนับสนุน เราปลุกเราที่เห็นว่า ขณะที่ประชาชนเขมรชาวเขมรนี่ยากจนข้นแค้น ไม่แตกต่างกับประชาชนคนไทยเนี่ยนะฮะ ผู้นำรวยเอารวยเอาพรรคพวกรวยเอารวยเอาเหมือนนักการเมืองไทยไม่มีผิด ก่อนเล่นการเมืองแทบจะไม่มีจะรับประทานน่ะ ไถเงินเพื่อนกินก็มีแต่เล่นการเมืองไม่กี่ปี มีเงินเป็นพันล้านมันมาจากไหนกันน่ะ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องใหญ่ เรามีหน้าที่ชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ยากของประชาชนที่ได้รับเนี่ย การเผชิญหน้ากัน ระหว่าง เราภาคประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งต้องมาขัดแย้งกันต้องมาเผชิญหน้ากัน มันมีต้นเหตุอย่างเดียวจากนักการเมือง โดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้ เราควรจะอยู่กันอย่างสงบ เราไม่ควรที่จะมา แบบยากจนข้นแค้น และตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพซึ่งจะรุนแรงขึ้น ตราบใดที่วิกฤตการณ์โลกยังไม่ยุติ ราคาน้ำมันจะพุ่งพรวดไปนี่พูดกันว่าเราเคยเผชิญหน้ากับราคาน้ำมันที่147เหรียญต่อบาร์เรล ตอนนั้นราคาน้ำมันเราเกือบ50บาทนะฮะ ลิตรละเกือบ50บาทที่เราเติม เขาคาดกันว่า ในรอบนี้มีความเป็นไปได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ย อาจจะพุ่งทะลุเกิน147เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งหมายความว่า ราคาน้ำมันในประเทศเราอาจจะบริโภคกัน ในราคาลิตรละ50บาทเกิน50บาท60บาท ถามว่าประเทศเรามีน้ำมันเพียงพอที่จะใช้ไหมฮะเรามีน้ำมันจริง ทรัพยากรน้ำมันเรามีแต่มันก็จ้อยล่อยจิบลิบ ไม่เพียงพอต่อการบริโภคดังนั้นต้องซื้อต้องนำเข้า พอนำเข้ามา จะมีปัญหาเรื่องดุลการค้า ดุลการชำระเงินดุลบัญชีเดินสะพัดจะตามมา อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ จะเป็นสะสมแต่สิ่งที่จะเผชิญหน้าแน่ก็คือราคาสินค้าที่แพงลิบขนาดนี้จะแพงขึ้นไปอีก แล้วถามว่ารายได้พวกเราเนี่ยจะวิ่งตามทันมันไหมกับไว้ค่าครองชีพที่สูงขึ้นไม่มีทางทันแล้วครับ ความจริงประเทศเราไม่ใช่ประเทศยากจนนะฮะ ทรัพยากรเราสมบูรณ์ แต่ที่มันไม่กระจายไปในสู่ประชาชนส่วนใหญ่ เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งมันตะกาตะกามกอบโกย เอาทรัพยากรไปสร้างความมั่งคั่งเพื่อตัวเอง คนกลุ่มนี้ประกอบด้วยนักการเมืองข้าราชการที่หิวหายในผลประโยชน์พร้อมจะรับใช้นักการเมือง ทุกคนที่เข้ามาคุมอำนาจ ประเทศนี้จึงแก้ไขยากเหลือเกิน